สวัสดีครับ พบกับแสงลนแฟนเพจนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำเมนู แหนมหมูนะครับ ก็ได้ไปซื้อหมูนะครับ หมูบดมาจากตลาดนะครับ ก็ ครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ หนังหมูลวกนะครับ ก็ประมาณ ขีดขีดหนึ่งครับ ขีดครึ่งนะครับ ก็ เราก็ได้ไปทำการล้างและลวกใหม่แล้วครับเนี่ย หนังหนังหมูนะครับ แล้วก็เครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็มี กระเทียม ครับกระเทียมนี่ประมาณสองช้อนครับสองช้อนต้องโขลกให้ละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็ ข้าวเหนียว ครับข้าวข้าวเหนียวนี่ก็ ประมาณครึ่งครึ่งห่อครับครึ่งห่อห้าบาทนะครับ ก็ แล้วก็มีเกลือนะครับ มีเกลือ แล้วก็ มีรสดีนะครับ แล้วก็น้ำตาลนิดหนึ่งนะครับ ก็ นี่ก็เป็นสูตร ที่บ้านทำกินกันเองนะครับ แล้วก็ที่ผมทำกันอยู่นะครับ ใครอยากอยากจะทำ ลองกินดูก็ ทำได้นะครับ ตามสูตร นี้เลยครับทำทำตามที่ผมทำนะครับก็ วันนี้ ไม่มีพริกนะครับพริกผมลืม ลืมซื้อมาครับ ตามปกติเราต้องมีพริก พริกด้วยครับพริก ขี้หนูนะครับ ก็เวลาเราทำเสร็จเราก็ต้องใส่พริกขี้หนูไปด้วยครับ แต่วันนี้ผมลืมซื้อมานะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ก็ใช้ใช้ถุงก๊อบแก๊ปเอานะครับ ก็ว่าถุงถุงหมดครับถุงหมดก็วันนี้ก็จะใช้ถุงก๊อบแก๊ปนะครับคงไม่ว่ากันนะครับ เราทำทำกิน ทำกินกันครับทำกินกันเองไม่ไม่ได้ทำขายนะครับ ก็ วิธีส่วนผสมนะครับ เราก็จะ ส่วนข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวนี้ก็เราก็ใส่เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ก็ข้าวเหนียวประมาณครึ่งห่อนะครับแล้วก็อาจจะเอาไป บี้บี้หน่อยครับบี้ให้มันละเอียดละเอียดหน่อยครับบี้ นะครับ เอาไปแช่น้ำสักหน่อยก็ได้ครับ อ่ะข้าวเหนียวประมาณครึ่งห่อห้าบาทนะครับ แล้วก็ กระเทียมนะครับ ประมาณสองช้อนนะครับ ใส่ลงไปเลยครับสองช้อนนะครับนี่เราต้องโขลก ต้องโขลกให้ละเอียดนะครับ ใส่ลงไปเลย ครับ นี่แล้วก็ ส่วนเกลือนะครับ ก็ ใส่ปริมาณประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนแกงครับหนึ่งช้อนแกงครับเสร็จ ใส่เยอะกว่านี้ก็ไม่ได้ครับเค็ม แล้วก็ใส่น้อยก็ทำให้หมูเน่าครับ ก็ใส่ประมาณนี้ครับหนึ่งช้อนนะครับ ใส่ไว้เลย นะครับ แล้วก็ส่วนรสดี ตามที่ตามปกติก็จะไม่ใส่กันนะครับ ก็นี่เราทำกินกันเองนะครับ ก็ใส่ ใส่เพื่อความนัวนะครับ ประมาณสัก หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนชานะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใคร ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้พอพอนะครับ ส่วนน้ำตาลนี้ก็ประมาณ ครึ่งช้อนครึ่งครึ่งช้อนชานะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่นะครับ มันก็จะทำให้ หมูนี่มันจะอาจจะเน่าก็ได้นะครับ ใส่ไปสักหน่อยนะครับก็ ใส่ไปเพื่อความรสชาติและทำให้เนื้อหมูนี้อยู่ได้นานขึ้นนะครับก็ใส่ไป ครึ่งช้อนนะครับไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับ เกลือนี่ก็ถ้าเป็น เป็นเกลือเม็ด ก็ดีดีกว่านะครับนี่เป็นเกลือ เกลือป่นนะครับเกลือสารไอโอดีนนะครับมันก็จะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลเข้าไปนี่มันก็จะทำให้หมูนี่อาจจะมีกลิ่นเน่านะครับเราต้องใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะครับเพื่อ ไม่ให้หมูนี่มันเน่าหรือว่ามีกลิ่นนะครับแล้วก็พอเราใส่ไปหมดแล้วแล้วก็คลุกเคล้านะครับ คั้นเลยครับ ให้เข้ากันประมาณสัก สิบยี่สิบ นาทีครับสิบนาที คลุกเคล้าให้ ให้เนื้อมัน แตกไปเลยครับให้มันเนื้อมัน มันไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับส่วนนี้ผมทำกินเองครับก็ทำแล้วก็ ใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงเก็บไว้ในตู้นะครับสองวันก็ทำเอามาเอามาทานได้นะครับก็ เอาไปทำ แหนมย่างก็ได้ครับทำ แหนมผัดไข่ก็ได้ครับก็ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูครับก็นี่เป็นสูตรที่ทางบ้านผมทำนะครับก็ทางแม่ผมทำมานะครับแล้วก็ เราทำกินกันนะครับก็ เลยมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับนี่เป็นแหนมแหนมหมูธรรมดานะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ นวดนะครับนวดไปเนี่ย นวดเลย พอเรานวดได้ที่เราค่อยค่อยใส่หนังลงตามไปทีหลังนะครับ วันนี้เสียดายมากนะครับก็ ไม่ได้ ลืม ซื้อพริกมา ไปตลาดก็ลืมมาครับก็ได้หมูมาครึ่งกิโลครับหมูบดนะครับ ครับก็ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูลองทำกินดูนะครับใครที่ยัง ทำไม่เป็นนะครับแหนมหมูนะครับ สูตรนี้ก็ ทำกินกันนะครับที่บ้านที่ครอบครัวนะครับก็ สองวันครับสองวันก็สองวันสามวันก็เอามาทานได้แล้วครับก็ ไอมีข้าวเหนียวนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับที่ทำให้หมูมันเปรี้ยวนะครับ มันก็จะไปทำปฏิกิริยานะครับก็ทำให้เนื้อเนื้อหมูนี่มัน มีความเปรี้ยวนะครับข้าวเหนียวกับกระเทียมนะครับ เราต้องใส่กระเทียมไทยนะครับกระเทียมไทยนี่จะ หอมนะครับหอมกว่ากระเทียมจีนนะครับ ถ้าเราคลุกแล้วก็เราก็ชิมดูได้ครับชิมดูว่ารสชาติเป็นไง นะครับถ้ารสชาติได้แล้วเราก็ นี่ก็ นวดจนเข้ากันดีแล้วครับ ครับ นวดไปสักพักหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็เรานวดไป ได้ประมาณสักสองสามนาทีแล้วครับแล้วก็ ใส่ หนัง หนังลวกลงไปได้เลยครับ ใส่หนังลวกลงไปเลยนี่เพื่อนๆคงไม่ว่านะ เพราะวันนี้ถุงไม่มีครับถุงมือถุงมือหมด ทำทำกินกันครับทำกันเองทำกินกันเองครับก็คงไม่เป็นไรมั้ง ครับก็เราไม่ได้ทำมาขายครับ แล้วก็ ทำกินในครอบครัวนะครับนี่เป็น สูตรที่แม่ผมทำอยู่นะครับ พอเราคลุกเคล้าได้ที่เราก็ใส่ถุงนะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก สองสามถุงนะครับเราก็ต้อง ทำถุงใหญ่นะครับทำถุงใหญ่มัน เวลาเราจะเอาไปกินมัน ทอดยาก ย่าง ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นี่ก็น่าจะน่าจะโอเคแล้วครับ วันนี้เสียดายมากเลย ไม่ได้ พริกเสียดายพริก น่าจะเสร็จพิธีแล้วก็เราชิมได้ครับชิมดู คงไม่เป็นไรครับเราชิมดูว่ารสชาติเป็นไงสักนิดนึง อืม ถ้าเราชิมว่ารสชาติมันได้เราก็ เราก็ พอครับ นะครับวันนี้เราก็จะมาใส่ถุงกันนะครับก็ ใส่ถุงนะครับก็ เรียบร้อยเราก็ใส่ถุงครับก็จะได้ประมาณสักสี่ถุงนะครับถุงไม่ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับก็ วันนี้ขออนุญาตหน่อยนะครับมัน อุปกรณ์ไม่ไม่พร้อมจริงๆถุงมือก็ หมดนะครับก็เลยต้องใช้แบบนี้ครับ เพื่อนเผื่อเพื่อนๆนะครับก็ลองเอาไปทำ ทานดูครับ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้ครับทำไม่ยากครับเมนูง่ายๆครับ บ้านๆนะครับก็ เนี่ยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยแล้วก็ ได้ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะครับก็ประมาณนี้ครึ่งกิโลได้สี่ถุงนะครับ นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้นี่ เราก็จะทำประมาณนี้ครับมัด ปากถุงให้ดีแล้วก็ แช่ตู้ไว้นะครับ แล้วก็เราก็ค่อยเอามากินนะครับสองวันน่าจะทานได้นะครับก็ เอาไปทำ แหนมหมู ทอดแหนมหมูเจียวไข่ แหนมหมูย่างก็ได้ครับนี่เราทำ